เต็งจะโดนปลดมาแล้วค่ะมาแล้ว
อ๋อ มันก็มีแนวโน้มแหละ
นะ เก้าอี้ร้อนตอนนี้ค่ะตัวเต็งกุนซือที่จะโดนปลดจากตำแหน่งคนแรกเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคือเชฟยูเนี่ยเขาบอกว่าดิฉันก็จำชื่อ
เบอร์สี่เลยเหรอ
อกุนซือคนเก่าเขาไม่ได้บอกว่าจะ return
อ๋อ
มันก็เลยมีข่าวว่าทางด้านของเฮกกิงบอททอมเนี่ยอาจจะโดนปลด
อ๋อ
นะแล้วก็เอาผู้จัดการทีมอีกคนหนึ่งที่เป็นคนเก่า
อ๋อ ไอ้ที่หน้าที่หน้าเหมือนโค้ชเตี้ยไง
ดิฉันจะ ดิ <laughs> ฉันจำชื่อไม่ได้ขออภัยเออช่วงนี้แบบดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็จำชื่อไม่ได้ดูสิ
เดี๋ยวก่อนนะ อ่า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 
อ่ะอันดับสองชอนได
ชอนไดอ่า
โอ้ชอนไดอย่าไปปลดเขาเลยปลดเขาเอเวอร์ตันจะเอาใครคุม
โอ้โหไม่รอดหรอก
ไม่รอดหรอกก็คงถูกนะส่วนเนี่ยอีก
ไม่รอดเลย ล็อบเอ็ดเวิร์ด
คนที่สามร็อบเอ็ดเวิร์ดคนที่สี่เนี่ยค่ะเป็นเทนฮากมาแล้วค่ะและนั่นเป็นทีมใหญ่
อ่า อ่า ทีมเดียวนะ
หนึ่งเดียว หนึ่งเดียว
เอเวอร์ตันก็ใหญ่นะ
หนึ่งเดียว
แล้วแกรี่โอนิลเพิ่งไปโคมบอลใหม่
เออ
แต่ว่าโอ้โหมันเป็นงานของเขาครับเขาก็ต้องออกราคามาอยู่แล้ว
เข้าใจ
ซึ่งมันแพ้สามจากห้าเกมเนี่ย
ก็ต้องมีรายชื่อติดเป็นเกียรติเป็นสีหน่อย
เออไม่ทำได้ไง แหม
เออเครียดไหมเอาจริงถามจริงแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าเทนฮากควร
ที่สี่แล้ว
เอาไหมคะเออเนี่ยถาม
เออโอ้โห
นี่ไงมีคนบอกเอาคอนเต้มาทางมาแทนเทนฮาก
แหม คอนเต้หรือคอนเตี้ยนะเมื่อกี้
คอนเต้
นะฮะเป็นคำถามที่สองฝั่งมากเลยนะตอนนี้มันมาถึงขนาดเกือบ
แล้ว เออ
ผมให้ผมยังเชื่อว่า สี่สิบ หกสิบ อยู่นะ มันยังไม่ถึง ห้าสิบ ห้าสิบ นะในมุมมองผมนะมันยังไม่แบบหูเอาห้าสิบอินห้าสิบผมยังมั่นใจว่าหกสิบยังไม่อยากให้ออก
อ่า อืม
เพราะมันหวูดมันลูปเดิมมันลูปนรก
มันไม่ใช่ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็น loop แบบ
มันแย่มาก
loop ที่จะต้องไปนั่งหากุนซือใหม่ set up ทีมกันใหม่
อืมคือมัน ตอนนี้มันต้องถามหาหาความรับผิดชอบของตัวผู้เล่นก่อนว่าสมมุติว่า เอ่อวิกฤตตรงนี้อ่ะอาจจะแผนไม่เข้าแก้ก็คุยกัน แล้วก็แก้ปัญหากันแล้วก็วิ่งกันให้เต็มที่เพราะว่าคนที่จ่ายตังค์อ่ะก็ไม่ใช่กุนซือ
อืม
<laughs> มันคือสโมสรจ่ายไม่ชอบเขาก็วิ่งเขาไปเถอะ
อืมอืม ใช่
ทำไปเถอะ
นี่เดี๋ยวกำลัง
มันอาชีพ
แอบส่องใน live chat เลยเนี่ยว่ามีไอเดียเรื่องเทนฮากยังไงบ้าง
อ่าเอางี้เปิดโหวตไหมล่ะ
เปิดโหวตค่ะ
ออนไลน์สะดวกไหมอ่าสะดวกก็เปิดโหวตมาถือว่าเป็นหนึ่งในโพลสำคัญ
อ่า อื
เอริกเทนฮากในมุมมองของแฟน
ม
Sport Corner แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
ควร เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
โอ้ย
ผมไม่อยากใช้คำว่าไล่ออก
คำถามใน live chat ถามว่าลิเวอร์พูลเตะวันไหนค่ะ
เลอะเทอะจริงๆเลยเขาคุยกันเรื่องไล่กุนซือ
มาละ เตะวันพฤหัส
ไม่มี Google อ่ะ
คุณป๊อปไม่ต้องขึ้นกลับมานั่งกลับมานั่ง
คุณ คุณไม่มี live score อ่ะ
กลับมานั่ง
โอ้
ไม่ต้องขึ้น นี่
แม่ ถามอะไร คุณไม่มี Soccerway ครับโทษครับโทษครับเข้าหน้าแล้วเกะ
ใจเย็นนั่ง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 
เท้ากลางวันมันการแสดงเรื่องธรรมดามัน
นั่ง คุณป๊อปเขาเอกการแสดงคุณผู้ชมเขาขึ้นไปอย่างนั้นแหละเรียกเรตติ้งเออ
เออ เออ เรียกให้คนมาด่าที่บ้าน
เรียกเรตติ้ง